สวัสดีเจ้า มาปะกับป้าน้องแหมละเนาะ ในช่อง kakwaa กล้วยไทย <laughs> วันนี้ป้าน้องจะมาอู้เถิงนักร้อง นักร้องแห่งกกอก <laughs> อู้ไปเฮาก็กิ๋นบ่าตืนไปเนาะเจ้าเนาะ <laughs> อันบ่าตืน ภาษาเหนือฮ้องบ่าตืน เป๋นบางจังหวัดก็ฮ้องบ่าต้อง บ่าต้องนี่ก็บ่ได้หมายความว่าไม่ต้องนะ บ่าต้องเป๋นจื้อของบ่าตืน บ่าตืนก็คือกระท้อน <laughs> หลายอย่าง หลายจื้อ <laughs> อันบ่าตืนนี่นะ ครั้งแรกนะ จะไปยุ่งอะไรน้องเอ้ย จะไปยุ่ง บ่าตืนนี่นะ ครั้งแรกนี่ซื้อ บ่าตืนนี่นะ ครั้งแรกซื้อมาจากหาดใหญ่ <laughs> ใค่หัว <laughs> ซื้อหาดใหญ่ ต๋อนไปแอ่วหาดใหญ่ ตั้งแต่ไอ้ บ่ได้อู้สมัยก่อน <laughs> สมัยเนี้ย <laughs> เวลาผ่านมาแค่ 3-4 ปี๋ จะมาอู้สมัยก่อนได้จะใดเนาะ ยูทูบบางคนเขาว่าสมัยก่อน สมัยก่อน สมัยก่อน ฮ่าๆ อย่างก่ำลังผ่านมา 2-3 ปี๋ <laughs> บอกว่าเมื่อก่อนแหละ มันถึงจะถูก อันนี้บ่าตืนนี่นะ <laughs> ป้าน้องใค่หัวเต๊อะ <laughs> ซื้อมาจากหาดใหญ่ ต๋อนไปแอ่วหาดใหญ่ไปกั๋นหลายคน รถสามสี่คันรถ <laughs> ไปแอ่ว ต๋อนซื้อไม้มาใหม่นะ เปิ้นบอกว่าพันธุ์ปุยฝ้าย <laughs> พันธุ์ปุยฝ้ายแก่นใหญ่ แก่นเต้าอี้นี่ 3 แก่นกิโลนึ่ง โอ้ย หันว่าเอามาแป๋งเจื้อ <laughs> กิ๋นหมดสามแก่นเลย เอาหน่วยไว้แป๋งเจื้อ พอแป๋งเจื้อออกหน่วยมาผ่อลอ <laughs> แต่ก่อน 3 แก่นโล บัดเดี๋ยวนี้ 7 แก่นโล <laughs> 7 แก่นโล <laughs> ตลกว่ะ ตลกดีอะ <laughs> ต๋อนซื้อมาใหม่ๆ 3 แก่นโลอะ พอเอามาปลูกบ้านเฮากลายเป๋น 7 แก่นโล <laughs> บ่าตงบ่าตืนนะเด้ย อันคนเจียงฮาย คนเจียงฮายเนาะ ป้าน้องคนเจียงฮายเปิ้นตุ๊บเนี่ยก่อน เปิ้นว่า กระท้อนยิ่งทุบยิ่งหวาน อี้อะเนาะ ป้าน้องเอามาตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ โอ้ย มันสั่น อันนั้นวะ ตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บตรงไหนวะ ตุ๊บตรงนี้ สั่นก่อ <laughs> ตุ๊บ บ่ต้องตุ๊บละ <laughs> อุ้ย เสียงดังวะ บ่ต้องตุ๊บละนะ มาเฮากิ๋นเหียเลย กิ๋นตึงหลวงละ นี่คนมาเลบอกก่อนเน่อ บ่าตืนนี่เขาบ่ใจ้จ้างกิ๋น ใจ้ว่าบ่ใจ้จ้างกิ๋นนี่ บ่ใจ้หมายความว่ากิ๋นบ่เป๋น กิ๋นบ่จ้างนะเจ้าเน่อ เขาปอกนี่ ปอกเอานี่ เอาเนื้อมันออกหมดละ กิ๋นก้าแก่นในมันน่ะ โอ้ มันเขาจะไปอิ่มก็กิ๋นแก่นในอย่างเดียวนี่ มานี่จะสอนนี่นะ เขาบ่จ้างกิ๋น เขาว่า เขานี่ เขาผ่าแก่นนึ่งนะ ผ่าสี่ ผ่าสี่ก็กิ๋นก้าแก่นใน แล้วก็ตังในมันก็เล็มๆๆ กัดน้อยๆ ไอ้เปลือกตังนอกนี่เขาบ่กิ๋นว่าน่ะ โอ้ย อย่ามาเหงาแต๊ <laughs> อย่ามาเหงาแต๊ คนมาเลกิ๋นอะหยังก็บ่ หยังก็บ่เป๋น เสียดายของเนาะ ได้ของ ป้าน้องกิ๋นบ่ตื่น มานี่จะสอนหื้อ ป้าน้องตุ๊บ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  แล้วก็ปาดปาดหื้อเขา แล้วเขาเอาไปจิ้มน้ำป๋าเกลือนั่นน่ะ น้ำป๋าเกลือเนี่ย เขาน้ำจิ้มของมาเล เดี๋ยวป้าน้องจะเอามาหื้อผ่อนั่น น้ำจิ้มของมาเล อันนี้มันจะได้สูตรของมาเลแต๊นะ อันนี้คนฮ้องว่าสูตรโรยะ ภาษามาเลเขาฮ้องว่าสูตรโรยะเจ้า สูตรโรยะตี้เปิ้นเอามาผสมบะแตง มันแก้วละแวก คะน้า แล้วก็ฝรั่ง ฝรั่งบ่ากล้วยก๋าบ้านเฮาเนาะ สามสี่อย่างแล้ว ผลชมพู่ก็ได้ เขาเอามาผสมผสมกั๋น แล้วก็เอาน้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มนี่ป้าน้องจะหื้อผ่อ นี่ เอาอันเนี้ยผสม ผสม ผสม แล้วก็ตักถั่วป่นเข้าใส่ แล้วก็ตักงา งาคั่ว งาขาวตี้เปิ้นเอาไปคั่วนั่นเนาะ โอ้ย ฮ้อนแต๊ฮ้อนว่าเฮ้ย <laughs> ลมบ่มี ลมบ่มี ตัก ตักใส่กวน กวน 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 แล้วก็กิ๋นจะนั่นแหนะ คนฮ้องว่าหยังวะ คนฮ้องว่า กั๊วโรยะ ภาษามาเลเนาะ มากิ๋นบ่าตื่นเฮาดีกว่า <laughs> บ่าตื่นเฮา พันมาจากหาดใหญ่ก่อนนะ <laughs> พันมาจากหาดใหญ่ก่อนนะ ต๋อนซื้อมาก็จัดเมื่อ 3 แก่นโล มาปลูกออกหน่วยมากลายเป๋น 7 แก่นโล <laughs> ไอ้นี่ตลก <laughs> ว่าจะมาอู้เถิงเรื่องนักร้องว่ะ อู้บ่ตื่นมาแล้วบาย <laughs> นักร้องกกอก นักร้องกกอก จิ้มก่อน ลำ บ่ส้ม บ่ค่อยส้มเต้าใด นักร้องกกอก มาร้องย่าอาชิ <laughs> มาร้องเรียนย่าอาชิ มาร้องเรียนเรื่องเสียภาษี หาว่าย่าอาชิเปิ้นฮับจ้าง ฮับจ้างหยังก็ ฮับจ้างเอาอันนางรำอะ เอามาลำน่ะ เปิ้นได้ก้านายหน้านัก ได้ก้าหัวอี้น่ะ ได้ก้าคิวอี้น่ะ บ้านเฮาฮ้องเนาะ ไปได้หยังเปิ้น ของใผของมัน เปิ้นตึงได้เต้ากั๋น เอฟซีเปิ้นจ้างมา จิ้มจะนี่ มันจะมีน้ำจิ้มทำอย่าง แบบมาเลแจ้นะได้ทำขี้ข้าน <laughs> เขาว่า ไปร้องเรียนเสียภาษีว่ะ โอ้ยอย่าสิเจ้าสตางค์ที่ไหนมาเสียภาษี <laughs> ละลำที350 300 500ลำทีก็ได้เต่ากันหมด เอาสตางค์ที่ไหนไปจ่าย ไม่อย่าง เสียภาษีบุคคลธรรมดามันต้องมีเงินอยู่300,000ไง ต้องมีเงิน300,000ถึงจะได้เสียภาษีถ้าบ่ถึง300,000ไปได้เสียอย่าง ป้าน้องก็บ่เคยได้เสียภาษีกับเปิ้นซักเตี่ย เงินบ่มีนั่นเนาะ <laughs> เงินบ่มี ในตู้เย็นจะบอกว่าในบัญชี กับจีมีตู้บ่ใจมีในบัญชีกับจีมีเงินมีทองนั่นน่ะได้เสียภาษีก็เปิ้นซัก <laughs> อยากเสียเหมือนกันน่ะตั้งมันมี <laughs> บ่มีเสียกับภาษี มาเลยเขากินกันจะเนี่ยกินหน่อยจังไงจิ้มจิ้มดูขวางเสียดายของ ล้ำเนาะ หวานมันงอมอ่ะมันก็หวานนะ เราจะเอาตำก็เหมาะเนาะ ตำมา กินข้าวเหนียวแล้วก็อันทอดปลาริมแห้งนี่นะโอ้ยเหมาะ <laughs> หน้าตลก ไปล่องเรียนว่าเปิ้นกินหัวคิว ไผที่ไหนเป็นคนไปล่องเรียน เอาบัญชีมากางเปิ้นพอแล้วมีก่อ บอกอย่าสิเอาบัญชีไปกางเปิ้นพอแล้วมีตัวใดในบัญชีนะ เฮ้ย ปวดหัวก็เขาเนาะ ง่ายไปเหี่ยเร็วๆก็ดีกว่าป้าน้องก็รอพอวันที่เปิ้นง่าย <laughs> ตะกี้พอแต่ก่อนเปิดเอาพยางปูอัน กันจะนี่เนาะผืนนึงเนาะ มันแบบป้นหัวพญานาคมีคนแอบถ่าย <laughs> มีคนแอบถ่ายวันนี้ไปพอ <laughs> เปิ้นกั้นสองผืนเลย <laughs> กั้นสองผืนป้นหัวพญานาควะเนาะ นอกจากจะบินโดรนแต่นั่นเนาะถึงจะหันนะบัดเดียวเนี่ย <laughs> ถ้าสู่เขาแบบบินโดรนก็บหันหัวแล้วนะ อู้บ่จ่องบ่ใจ๋ เอ้ยเนาะ บ่มีก๋านมีงานจะเยียะกะ เดี๋ยวร้องนั่น เดี๋ยวร้องนี่ มันบ่อิดบ่เหนื่อยกะสูเขานี่เนาะ จิตใจ๋มีอคติอะเปิ้นว่าเนาะ อะหยังของคนเนี้ยก็ตึงไปหันดีอะ ของตั๋วเองเนี่ยดีหมดอะ แล้วของคนอื่นเนี่ยนี่ นั่นก็ผิด อันนี้ก็ผิด ใค่หันว่าลุงพลป๊นคดีเหงา สมน้ำหน้ากั๋น สมน้ำหน้าเขาเนาะ ตึงป๊น บ่ติดหรอก จากเฮาตี้ผ่อๆ มันนะ บ่ติด ตี้เฮาหันมันนั่นน่ะ ลุงพลบ่ติดหรอก บ่ติดคดีหรอก ป๊นแน่นอน จะได้เข้าข้างเน่อ แต่เฮาหันมาเนาะ ตี้เฮาผ่อข่าวมานะ บ่ติด หมดแก่นนึ่ง มีนี่แหมแก่นนึ่ง <laughs> มีนี่แหมแก่นนึ่ง อันนี้หน่วมข้างนึ่ง บุบบุบเลย ถ้าตำก็จัดหมดนะ สองสามแก่นก็ปอกิ๋นแล้ว คนเดียวนั่นนะ ต้องกิ๋นนะ ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลายนะ <laughs> ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลายนะเจ้าเน่อ กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ป้าน้องนะเจ้า มากิ๋นบ่าตื่น บ่ฮู้จะเยียะหยัง ก๋านก็มี คนก็มี <laughs> ของจะขายก็มี มานั่งเฝ้าร้านก๊อกงอกคนเดียว <laughs> เอาบ่าตื่นมากิ๋น แต่เจ๊าก็กิ๋นทุเรียน อันนี้เอาบ่าตื่นมาเหมาะมากิ๋นเหมาะ เปิ้นผูกจะกิ๋นหยังหาก็บ่ฮู้ <laughs> จะกิ๋นหยังก็บ่ฮู้ โอ้ย จะแก๋งมันน้ำแก้วน้อย น้ำแก้วไปเก็บมาตะวานี่ แก่นเต้าเอี้ย บ่เถิงขนาดอะ เต้าเอี้ย จะแก๋งน้ำแก้วน้อย เห็ดอัน ไปเก็บเห็ด เนี่ย ฮิมบ้านน้องนี่ คนฮ้องว่าเก๊าบ่าม่วง เก๊าม่วงตี้เขาตัดนี่เนาะ เดี๋ยวนี้มันออกเห็ดขอนขาวอะ <laughs> เอาเก็บเห็ดขอนขาวอะ ป้าน้องเก็บมาได้ถุง โอ้ ถุงตะเพ่นี่ตะวา <laughs> เอาใส่แก๋ง เอาใส่แก๋งผักหนาม ใส่แก๋งผักหนาม ตะวาแล้วเกิ่งนึ่งละ ยังเหลือหั้นแหมเกิ่งว่าใส่แก๋งน้ำแก้วเนาะ จะว่าใส่แก๋งน้ำแก้ว แก๋งน้ำแก้วมันต้องใส่หยังวะ จิ๊นหยังวะ จิ๊นแห้งเนาะ จิ๊นแห้งมี จิ๊นสดมีก่ะ <laughs> จิ๊นแห้งมี จิ๊นสดมี เออ ถ้าผ่อเต๊อะ ก่อนเบิ้นมาแลงก็ผูกมาเจ๊า บ่เนาะ ได้กิ๋นไอ้น้ำแก้ว น้ำแก้วนะ ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลายนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย อู้นักอู้หล่อม